ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ เริ่มคู่แรก คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน เวลา สี่ ทุ่ม ทีมแกร่งจากโซนคอนคาเคฟ คอสตาริกา จะลงสนามนัดที่ สอง ของกลุ่มดี วัดคมกับอัสซูรีอิตาลี เจ้าของแชมป์โลก สี่ สมัย หลังจากนั้นเวลาตีหนึ่ง ทีมจากแดนนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ จะทำศึกหนักนัดที่สองของกลุ่ม E ปะทะทีมตราไก่ฝรั่งเศสอดีตแชมป์โลกปี เก้าแปด และต่อด้วยเวลาตีสี่เอกวาดอร์ทีมแกร่งในโซนอเมริกาใต้ จะลงสนามนัดที่สองของกลุ่ม E ดวลแข่งกับทีมชาติฮอนดูรัส ตัวแทนจากโซนคอนคาเคฟ ฟุตบอลโลก สี่ ปีมีครั้ง แฟนบอลตัวจริง ต้องไม่พลาด